สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอดูรีวิว Gods of Egypt จากผมอยู่นะครับ ผมก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะที่อาจจะไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยอยู่ดีๆหนังเรื่องนี้ก็ถูกถอดออกจากโปรแกรมฉายแบบดื้อๆเลยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมก็จะไปดูเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละเนาะ แต่ว่าพอมันไม่มี Gods of Egypt ให้ดูเนี่ยผมก็เลยไปดูหนังเรื่องนี้แทนครับ Triple Nine หนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนัง thriller อาชญากรรมครับซึ่งประกอบไปด้วยนักแสดงเก่งๆ มากมายเลยนะฮะลองดูรายชื่อ cast นี้นะครับแล้วบอกผมซิว่าอยากดูหรือเปล่า ก็ประกอบไปด้วยนะครับ Chiwetel Ejiofor, Casey Affleck, Anthony Mackie, Woody Harrelson, Aaron Paul, Kate Winslet, Gal Gadot, Norman Reedus, Teresa Palmer และก็ Clifton Collins Jr. นะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็นหน้าบางคนหรือเกือบทุกคนในนี้แหละ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิด cast ระดับนี้เนี่ยหนังมันก็ต้องน่าสนใจบ้างแหละก็เลยไปดูสักหน่อยสิสำหรับตัวพล็อตเรื่องในหนังเรื่อง Triple Nine นี้นะครับง่ายๆก็คือเป็นเรื่องราวของกลุ่มอาชญากรแล้วก็ตำรวจไม่ดีบางคนนะครับคือกลุ่มนี้เนี่ยเขาเหมือนกับว่าทำงานให้กับมาเฟียรัสเซีย ทีนี้ในช่วงต้นเรื่องเนี่ยก็เหมือนมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนเป็นสาเหตุที่ทำให้กลุ่มนี้จะต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้ตำรวจเนี่ยใช้โค้ด Triple Nine ให้ได้นะครับซึ่งรหัสนี้เนี่ยก็คือเป็นรหัสที่เรียกตำรวจทุกคนเนี่ยให้ตรงปรี่ไปที่เหตุการณ์นั้นๆเลยไอ้กลุ่มอาชญากรนี้ก็เหมือนกับพยายามจะสร้างเหตุการณ์บางอย่าง เพื่อให้ตำรวจเรียกใช้โค้ดนี้เพื่อเป็นเหยื่อล่อนะครับเพื่อจะไปทำการจลาจลบางอย่างอีกส่วนหนึ่งซึ่งใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้นะฮะเรามาเริ่มต้นพูดถึงในส่วนของบทก่อนเลยนะครับผมมองว่าบทของหนังเรื่องนี้เอื่อยมากๆเอื่อยแบบเอื่อยสุดๆอะแล้วแบบจังหวะการเล่าเรื่องนี่นะทั้งหนัง 2 ชั่วโมงเนี่ยมีน่าตื่นเต้นอยู่ประมาณ 30 นาทีนะครับ และแถม 30 นาทีเนี้ยมันไปกระจุกอยู่แค่ข้างหน้ากับข้างหลังนะ ไอ้ตรงกลางเนี่ยคือเฉื่อยแบบเฉื่อยขั้นสุดจริงๆ คือผมดูแล้วผมเบื่อมากๆเลยนะครับ คือผมก็เข้าใจนะว่าหนังประมาณนี้มันจะต้องมีการบิวอัพมีการแชร์ปมมีการอะไรอย่างเงี้ย แต่คือหนังเรื่องนี้มันทำออกมาไม่โอเคไง คือตัวละครมันมีเยอะมากๆ จนเรารู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ได้มีความเด่นอะไรในตัวมันเลย แล้วแบบแต่ละตัวก็ไม่มีการพัฒนาอะไรทั้งสิ้นนะครับทำให้พอเราดูไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ค่อยแคร์ตัวละครนะคือเหมือนกับว่าไอ้ตัวเนี้ยอยู่ดีๆสมมติตัวละครตัวนี้ตายเอื้อเราก็แบบ ตายก็ตายดิตายแล้วทำไมตายแล้วทำไมเหรอเนื้อเรื่องจะเกิดอะไรขึ้นหรออย่างเงี้ยคือจริงๆนะผมดูไป1ชั่วโมงเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครอ่ะคือมันไม่ใช่ในแง่ของแบบเดาไม่ถูกแบบใครเป็นผู้ร้ายใครเป็นผู้ดีอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะครับคือมันแบบดูแล้วแบบไม่รู้ว่าอ้าวไอ้นี่มันเป็นใครวะแล้วตกลงไอ้นี่มันมีผลอะไรกับเรื่องอะไรเงี้ยคือมันกระจายบทออกไปเยอะเกินจนทำให้เราไม่รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนมันสำคัญบ้างนะครับสำหรับในส่วนของทางด้านการแสดงนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยแล้วก็สนใจส่วนนี้เป็นพิเศษเนาะเพราะว่า cast เนี่ยมันอลังการงานสร้างมากแต่เอาเข้าจริงๆนะครับผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะคือมันก็เล่นแบบตามสไตล์แบบตามมาตรฐานของนักแสดงระดับนี้อ่ะคือแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้ดูทุ่มเทอะไรเป็นพิเศษนะครับก็เหมือนเล่นไปตามบทที่ได้รับมาก็ ผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรน่าพูดถึงเป็นพิเศษนะ คือมันก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีครับ ต่อไปพูดถึงในส่วนของทางด้านเทคนิคนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่ผมอยากจะบ่นมากๆเลยก็คือเรื่องของการตัดต่อฮะ คือตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องโทษบทด้วยเนาะ คือแต่ละซีนของหนังเรื่องนี้นะครับ ความยาวเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 5 นาทีครับ คือเข้าใจไหมว่ามันไม่ได้มีซีนที่ยาวกว่านั้นเท่าไหร่เลยผมว่าทั้งเรื่องนะมีซีนที่ยาวกว่า 5 นาทีประมาณ 4-5 ซีนเท่านั้น นอกนั้นเนี่ยจะเป็นซีนพูดคุยที่ความยาวไม่เกิน 5 นาทีเอามาต่อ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 กัน คือเข้าใจไหมว่าพอเราดูเนี่ยบางทีเวลาตัวละครคุยกันนะครับ เหมือนกับเรากำลังเริ่มอินไปกับฉากนั้นน่ะ แล้วแบบยังไม่ทันอะไรเลยก็โดนตัดแล้วอะแล้วก็เปลี่ยนคนนะครับ เปลี่ยนตัวละครที่แบบบางทีเนี่ยเปลี่ยนเรื่องเลยด้วยซ้ำนะครับ แบบกำลังคุยเรื่องนี้อยู่ดีๆ เปลี่ยนไปอีกตัวละครนึงปุ๊บคุยอีกเรื่องนึง คุยยังไม่ถึง 5 นาทีตัดกลับไปอีกตัวนึงอีกแล้วอะไรเงี้ย คือพอเราดูไปดูมาเนี่ยกลายเป็นว่าอารมณ์ของหนังมันไม่ต่อเนื่องอะครับ แล้วทำให้แบบเรื่องราวในภาพรวมเนี่ยมันดูหลวมๆแล้วก็ดูพันกันมั่วไปหมดเลย คือแทนที่เราดูแล้วเราจะอินจะแบบจะลุ้นจะคอยแก้ปัญหาตามอะไรเงี้ย อันนี้กลายเป็นว่าพอเราดูแล้วเราก็งงอะครับ แล้วก็แบบตกลงมันเกิดอะไรขึ้นในหนังเรื่องนี้วะเนี่ย ก็อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับ ส่วนของฉากแอคชั่นเนี่ยผมมองว่าหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดีนะ คือมองว่าน่าจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดของหนังเรื่อง Triple 9 แล้วแหละ คือมุมกล้องการถ่ายทำอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้โอเคเลย คือไม่มีshaky cam อะไรให้ปวดหัวนะครับ แล้วก็มันก็ดูสมจริงเลยนะ แบบมันจะมีฉากแอคชั่นอยู่ช่วงหนึ่งที่อยู่กลางเรื่องเนี่ยที่ทำออกมาได้โอเคเลย แต่เพียงแต่คือตอนนั้นเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าขาดความอินไปแล้วครับในช่วง1ชั่วโมงแรกก็เลยแบบดูก็ดูเพลินๆไปงั้นเองไม่ได้มีอารมณ์ร่วมอะไรเท่าไหร่ ก็เรียกว่าน่าเสียดายนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับที่อยากจะพูดถึงเนี่ยก็คือส่วนของตอนจบครับ คือมันแบบยืดมากเลยไม่รู้จะยืดไปไหนนะฮะทำให้แบบหนังมันขาดความกระชับมากๆ นึกจะจบก็จบอ่ะคือจริงๆมันควรจะจบก่อนหน้านั้นแล้ว แต่มันไม่ยอมจบไงแล้วพอถึงเวลาที่มันจบจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับสรุปแล้วในภาพรวมนะครับหนังเรื่อง Triple 9 เนี่ยดูตอนแรกนี่เหมือนจะดีนะคือแบบ cast ก็ไฮโซเรื่องราวฟังเผินๆก็เหมือนจะน่าสนใจ แต่พอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยบทเอื่อยมากๆนะครับแล้วก็มีส่วนที่น่าตื่นเต้นอยู่ไม่เยอะเลยจากการดำเนินเรื่องต่างๆเนี่ยไม่ต่อเนื่องเลยนะครับคือซีนหนึ่งยาวประมาณ 5 นาทีเท่านั้นทำให้เราไม่มีอารมณ์ร่วมอะไรกับตัวละครเท่าไหร่ พูดถึงตัวละครเนี่ยตัวละครก็มีเยอะจนแบบเราไม่รู้ว่าตัวไหนสำคัญไม่สำคัญนะครับทำให้เราไม่รู้สึกถึงความอินอะไรในเรื่องราวแล้วแบบเราไม่รู้สึกว่าเอาใจช่วยตัวละครพวกนั้นที่อยู่ในเรื่องนะครับฉากแอคชั่นเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นข้อดีที่สุดของหนังเรื่องนี้นะครับซึ่งทำออกมาได้โอเคเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมก็จะขอบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่อง Triple 9 เนี่ยรอดูแบบตามเคเบิลอะไรอย่างนี้เอาดีกว่านะครับคือโดยส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าไปดูในโรงเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้น่าสนใจแล้วก็ไม่สนุกอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย